สวัสดีครับ อยู่กับผม Earth Magic นะครับ คุ้นเคยครับมายากลนี้ผมจะเล่นให้ดูคุ้นเคยครับ ผมกลับมาเล่นมายากลให้ดู ทุกคนเลยนะครับมายากลเป็นมายากล มายากลขนมนะครับใกล้ตัวในบ้านนะครับ คนรู้จักกันนะครับร้านค้าขายขนมกัน ครับขนมสองห่อเอามาเล่นกลได้เหมือนกันครับ ชื่อก่อนเขาเรียกว่า ขนม สองห่อรวมเป็นหนึ่งครับ เดี๋ยวมารับชมมายากลกันนี้ครับ ไปดูขนมกันนะครับขนม ครับผมก็มีขนมนะครับ ครับขนมนี่ครับ สองห่อนะครับนะครับ สองห่อ สองห่อเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวไป รับชมการแสดงกันเลยนะครับ การแสดงมายากล ครับ ครับ ครับสองห่อแล้วอืม ครับครับ
I see the light inside you,
เฮ้ย เข้าไปแล้วครับ
the skies. Hold on, just let
โอ้เข้าไปแล้ว
fly away tonight. We have the world in our sight, and I know
ทิ้งไป
together we'll be alright. And you see, forever we will go.
แกะนะครับแกะดู โอ้โหรวมกันจริงๆด้วยครับ ผู้ชม รวมไปได้ยังไงครับเนี่ย สองรสรวมกันเลย โอ้ รวมเฉยเลยครับโอ้โห โอ้โหรวมกันเฉยเลยครับสองรส น่าเหลือเชื่อครับลองชิมดูครับอร่อยไหมครับอืมอร่อย อืม อร่อยครับ อืม อร่อย รวมมันได้ไงอะสองรสรวมกันเฉย อืม อ่า ครับ ครับก็ชอบมายากลตัวนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับอันนี้เป็นชื่อกลว่าขนมสองห่อรวมเป็นหนึ่งครับ ครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ ใครอยากคุยอะไรครับครับเม้นมาคุยได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย